วัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์รีวิวอีกคันนะครับ อันนี้เป็นรถโตโยต้านะครับ YARIS ATIV ปี สองพันสิบแปดนี่ YARIS ATIV นะครับ มาทำหุ้มเบาะคันนี้สีไวน์แดง นะครับ สีไวน์แดงหรือว่า เอ่อคล้ายๆแดงมะเหมี่ยวนะครับ แต่ตัวนี้ไวน์แดงจะอ่อนกว่าแดงมะเหมี่ยวนิดนึงนะครับ อันนี้มาทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ นี่สวมเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราตัดตรงรุ่นนี่ฮะได้ไนล่อนใช้เย็บเป็นตะเข็บคู่นะผสมกับด้วยสีดำนะฮะไวน์แดงผสมกับดำนะครับอ่าแล้วก็ตรงกลางก็เป็นตาข่ายสีครีมนี่นะฮะเย็บออกเป็นสีครีมครีม นี่สวมทับนะครับไม่เสียเบาะเดิม วันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกของเดิมอยู่อย่างเดิมหมด เราใช้หนังตัวหนาสิบมิล อ่าหนังตัวหนาหนึ่งมิลนะครับอ่าประกอบฟองน้ำห้า มิลและลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดนี่ผ้าทีคอร์ดแบบไหนครับ แรงซับก็คือแบบนี้นี่ฮะ หนึ่งมิลบวกฟองน้ำห้ามิลและผ้าทีคอร์ดแบบนี้ ถ้าผ้าทีคอร์ดแบบนี้ช่วยรับแรงซับฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องทนเรารับประกันปีแต่การเย็บให้ทั้งหมดสามปีเลยนะครับสำหรับหนังตัวหนาหนึ่งมิลเต็ม อ่านี่นะครับ นะอันนี้สวมทับนะครับมองผิวเผินนี่มองแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนะฮะเพราะว่าสวมช่วยรักษาเบาะเดิมเราเบื่อเปลี่ยนสีเมื่อไหร่นะครับนะเราก็สามารถที่จะจัดการได้นี่นะครับ เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เลยไม่ใช่สวมไปบวมพองเหมือนทั่วๆไปที่เขาทำนะครับอ่าไม่ใช่นะครับนี่เราตัดตรงรุ่นของ YARIS ATIV มาพร้อมกับปูพื้นนี่ปูพื้นนะครับ เจ็ด ดี นี่ตัวหนานะครับตัวหนา เนี่ยนะฮะได้ก็เย็บก็ใช้ได้ตัวเดียวกันเลยนะครับแล้วคันนี้มีพิเศษตรงที่ว่ามีเสริมเส้นใยด้วยนะฮะนี่สามารถที่จะปิดกดนะครับลงไปอย่างนี้ได้นี่นะครับ หุ้มเบาะแบบสวมเบาะปูพื้น นะฮะ ห้า ดี หก ดี เจ็ด ดี แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเป็นแบบไหนนะครับ มาที่ร้าน ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะฮะมาถึงปุ๊บเลือกสีรอรับได้เลยนะครับหรือ สั่งไว้ก่อนมั่นใจแล้วนะฮะมาถึงใส่เลยก็แค่ชั่วโมงเดียวเสร็จเราผิดรอท่านนะครับชอบสีไหนก็ว่ากันไปนะฮะเราทำตามใจท่านนะครับเราต้องคิดว่าเฮ้ยรถคันนี้เป็นรถของเราการชอบของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันบางคนชอบดำบางคนชอบแดงนะฮะอันนี้เอาเอาที่เราชอบเพราะว่าสิ่งที่เราอยู่แบบที่เราชอบมันก็จะทำให้เรามีความสุขนะครับ ชอบสีไหนนะฮะแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะฮะมาก็รอรับกันได้เลยมีห้องรับรองลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้าขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ